มันไม่ยังไผไม่ยังอยู่ไผ
หนวกหูอย่าไปลำพัน คุณไปหาร้านน้ำลงน้ำลายห้วยห้วยฟัง
พูดด้วย
ร่างของมาล่างบังหน้าร่างเขาขายของก็ขายไม่ได้ไป
เอาแม่เจ้
แม่จ้าป้าแม่แม่ตั้งแต่เด็กน้อยคนนี้มานี่ไปนกโอ้ยหนวกหู
พูดแต่ ว่าแก่ๆมันถูตัว พวกมันเรายึดถือว่าหานี่
มันมาอย่างแม่มันมาอย่าง
ไปเถอะ ดำแต่ว่าพ่อหน้าดำแต่ว่าพ่อไม่ติดจิตใจดำอีกหาไหม โอ้
ไอ้ทั้งผู้ให้ทั้งฟังผู้รู้เรื่อง
บ่ ตบเขาว่าล่ะแทนที่ให้การศึกษาเขาแทนที่จะบอกกันการศึกษาเขาให้เงินเขามาหน้าไม่ซอยนิดหน่อยมาหน้าไม่ซอยนิดหน่อยชุดนี้เขาไม่มีเงินเนี่ยชุดนี้เขาไม่มีเงินเนี่ยเอาเงินผู้ละห้าบาทสิบบาทหกบาทเจ็ดบาทอันนั้นตายเลยลงไปลงไป
ปากไม่ไม่หนาตัวที่เราเข้าอยู่นี่
แม่นตัวแทนที่เสียสนับสนุนเขาเขามาลองเพลงนี่คนมายางตลาดนัดก็สิได้ฟังเพลงเพลินๆมวนๆยางตลาดนัดซื้อของเพิ่มเถ่าต้องมา
แม่นแม่น
เขาย่างตลาดแตกตัว
ที่เธอเดินเข้ามา
เขาก็ย่างที่แม่
ทำเอง ทำไมอยากเป็นของใหญ่ที่มี ฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายกันเป็นผู้หญิง ผู้ชายคนไหนอยากเอาเธอไปมาเล่าที่มี
เอาหาแม่มาอย่างงามอย่างที่
อ้าว
ไปจะไปใช้กับไปตัวไปจะไปเองเหรอ
เปิดไปไหนมาพูดเลยว้าวนี่อะไรนะ
ป้าจ๋า ลาขอโทษจ้าลาเป็นคนชวนหมูมาเปิดหมวกอยู่ตลาดนะใกล้ๆร้านป้าเองจ้า
เออทีหลังเราไม่ต้องมาลองที่นี่ไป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 
กูว่าแล้วมันจะไปขอโทษมันยังอีนี่เออกูจะโทษมาแล้ว
เอ้ ย
พูดแบบไม่ได้ถูนี่นะ
ซุปเปอร์สวย
ไป ใครมาตายอย่างมึงหนากว่ามันใกล้ทางที่ปอบมึง
เดี๋ยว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  หนากูจะว่าคืออันนี้เนี่ย
น้ำอะไรอีปอบ
เอา โอ๊ยจำหน้าบ่ได้
เป็นไงล่ะ
เอา มานะต้นน้ำ
เอาบ่ได้ซื้อนี่ดิ
ก็เลยซื้อนี่ เขาซื้อน้องอู
น้องอิน
โอ้ยมาอมยิ้มหยังหน้ากูเป็นท่านห้างซุปปอบนี่เออกูว่าถือผ้า
แม่เจ้า ต้องแต่งตัวว่าสั่น
พากันมาซื้ออหย่างน้อจ้า
อัน มันพากันมาสื่อแนวกินได้หลายหลายและที่สำคัญ พวกเฮาน่ะมันต้องมาลองเพลงเปิดหมวกแนวนี้ดอก
แค่นี้ละมันเล่นไหนฮะ
แนวนี้นั่นเอง
โอ้ยฮะอย่าว่าเขาถือข้างกูไก่ไปที่ไหนไปใช้กับไป
แต่งตัวว่าสั่นว่าซุปเปอร์แต่ซอยสุขุมวิทสิบเอ็ด
เออ
เออใส่มาหาแม่เงินสีแดงสีน้ำเงินอยู่หัวน่ะอีพ่อ เอวว่าสั่นใส่เอวเลยว่าสั่นเออพูดสีแดงเนี่ยมันจะมาหาพ่อมันบอก
เออ มึงด่ามัน
นางมึงไหนอีปอบ
เอาละเอาละอย่าไปด่ากันอุ้ยซุ่มหานี่แต่ว่าผู้สูงกันที่เนี่ยเบิ้งแต่งตัวเนี่ย
สวัสดีครับผม เร็วล่ามาแล้วครับนี่บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง พอดีว่าตลาดนัดนะครับ
มาพี่
บรรยากาศหน้าห้างนะครับ
เอานักเรียนมาใส่ปะ สาวกระโปรงเรียนมือนี้ไปเรียนแล้วบ่ไปฮอดโรงเรียนบ่นอหรือแม่นไปรอผู้บ่าว ขี่มอเตอร์ไซค์ออกบ้านตั้งแต่เศร้าเศร้าเรียนบ่นอน้องสาวหรือไปคุยบ่าวอยู่น้ำเทียง สาวกระโปรงเอียดมือไปเลียนบ่นอลาอายเหลียวเบิ่งเวลาสมาคือไกลสิเทียงอาตัวมาไปเรียน ที่แท้ไปลีอยู่เทียงดังผู้บ่าวมานั่งเคียงหัวสุกใจ อยู่กลางทง ระวังใจอย่าเฝ้าเปลี่ยนไปไล่ตาอายรู้โตนพ่อแม่นางทั้งบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทักดาทั้งใจหวังพึ่งชมยงสาวเรียนมอคิ้วโกงจะมัวน้ำเหล็ก อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแรงลงมา ไอเห็นแต่พา กันเที่ยวไอขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันละปะละวะละงูเขียวเพราะเงินแม่ใส่โลกเดียวไอ้คืนน้ำเจ้า แค่น้อง ไทยคิดให้แม่มึงเบิ่งกันนะว่ะ โอ้ยลูกหลานผู้ใดวะ แล้วแม่สู้ให้เด้อ อีนี่น้อยนิ้วมา ระวังใจอย่าเผาเปลี่ยนไปหลายตา ไอ้รู้โตนพ่อแม่นางทักบ้านเพิ่นหาเงินส่ง ลำบากทักดาทั้งใจหวังพึ่งโจงยงสาวเรียนมอคิ้วโกงจะมัวดำเล่น อย่างเดียว สาวกระโปรงสั้นหนังสือบ่หันใส่หน้าพ่อตกแรงลงมา ไอเห็นแต่พา กันเที่ยว ขี่มอเตอร์ไซค์กอดกันละป่าละบาละงูเขียวพอเงินแม่ใส่ลูกเดียวไอ้คืนน้ำเจ้า แค่น้อง
พวกพวกไหน
เด็กน้อยสู้มาดีบ่ตั้งใจเรียน
คือว่าคือกูบ่หน้าเราคือหน้าหน้าผู้หนึ่งแหมแม่นบ่หรือว่าจะเป็น
ผู้ใดล่ะ
ไอ้ว่าแขน บอสบอสเลย เดี๋ยวเงียบก่อนทุกคนขอความร่วมมือค่ะเงียบก่อนค่ะขอความร่วมมือค่ะ บอสขาสวัสดีค่ะ
ว่าอะไรค่ะ
หนูก็เห็นบอสแต่แต่ยังไม่ทอดกระทานไหมค่ะ
เห็นอยู่ใน ยูทูบ
มาบอกตัวจริงหรือก็นอนแทนถึงนี้ อันนี้ขอโทษนะคะหนูเป็นแฟนคลับของอ่านเนี่ยค่ะ ค่ะโอ้ยเราติดตามแต่แรกแรกๆผมนะแต่แต่เราอยู่ฟินแลนด์ถูกไหม แต่แกรู้ติดตามผมกับเมียอยู่ฟินแลนด์อ่ะผม ฮะ
อันนั้นพยาบาลฟินแลนด์ตัวอีปอบ
คนละคนคนละเรื่องกับเมียตัวเนี่ย
คุณจะคุยบ่
คนละคน
กูหูจักกูหูจัก
เรามาออดิชั่นอยู่หลังห้างกับแม่ คนละคนนี่นะ
เอออีห่าคนละคนอีห่ามึงเอ้ยผู้ใด ฮะ
สวัสดีจ้าว่าโจ
กูจักเขา
บอสขาบอสขา เราจะไปฟังเสียงนกเสียงกาเสียงไล่นะคะ นี่พวกหนูนี่จะไปออดิชั่นบอสอยู่หลังห้างจ้ะบอส
โอ้สิพากันไปออดิชั่นบอก
แม่น
แมน
เอาจังสิมือแรกนี่สาวน้อยเพียงแพงเรียนอยู่ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เออผู้โตอยู่ตลาดนัดมาเลยเดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หลังห้างเลยนะไปหาพ่ออยู่หลังห้างเด้อ
ไปทุกคนเลยวะค่ะ
ไปทุกคนเลย
ลุกเลยลุกเลยเขามาฟังเสียงนกเสียงกาเขาฟังเสียงหมาดิค่ะ
เอาเนี่ยของเขาอีกก็ดี
สู้มาเลยนะอีปอบมึงไปกันนะกูจะพาไปกูจ้างจะเจอที่ไหนกูตบที่นั่นนะคะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาแต่ก่อนเนี่ยพูด มาแต่ไหน
เจ็บช้ำที่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เคย